สวัสดีแฟนเพจนะครับวันนี้มาเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้มาเจอกันวันพฤหัสบดีนะครับที่ 14 กันยายนนะครับก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์และกันมวยนะครับวันนี้ก็เป็นคิวของทีมงานศึกเพชรยินดีนะครับก็จัดที่ เวทีราชดำเนินนะครับ 2 for you 24ถ่ายทอดสดนะครับตอน 6 โมงยิงตรงจากเวทีราชดำเนินนะครับมวยก็มี 2 ช่วง ช่วงแรก 2 for you นะครับช่วงที่ 2 ก็ถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด789นะครับคู่ที่1นะครับเป็นการเจอกันของเพชรดำศิษย์เจริญทรัพย์นะครับเจอกับสะเดาทองสพนมสิงห์นะครับคู่นี้มาแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับชกกันพิกัด106 ปอนด์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรดำนะครับเพชรดำศิษย์เจริญทรัพย์นะครับเพชรดำก็ ซ้อมอยู่กับทีมงานบ่าววีนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับ ยอดกุมารรถสวยจ่าเจตนะครับวันนี้เจอกับโคชิววัชชัยนะครับยอดกุมารเจอกับโคชินะครับพิกัด104 ปอนด์นะครับโคชินักชกจากประเทศญี่ปุ่นนะครับนักชกจากประเทศญี่ปุ่นแต่ว่าอาวุธเนี่ยหลากหลายครบเครื่องขณะที่ยอดกุมารก็ประเภทฝีมือเหมือนกันนะครับคู่นี้ชอบไปที่ยอดกุมารนะครับยอดกุมารรถสวยจ่าเจตนะครับแล้วก็คู่ที่3นะครับคู่รอง เพชรชลธารออูดอุดรนะครับเพชรชลธารเนี่ยต่อน้ำหนักให้1ปอนด์นะครับเจอกับเจ้า ขวัญนิรันดร์ดาบรันสารคามนะครับชก128นะครับเจ้าเพชรชลธารเนี่ยชก128ขณะที่ขวัญนิรันดร์เนี่ยชก129นะครับคู่นี้ยังชอบลูกแข็งแรงวงในของเจ้าเพชรชลธารนะครับก็มีทีมงานพี่อู๊ดอุดรนะครับให้การสนับสนุนนะครับขณะที่ขวัญนิรันดร์เนี่ยก็ซ้อมอยู่กับทีมงานดาบรันนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรชลธารออุดอุดรนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับมีการปรับเปลี่ยนนะก็เป็นราชันสอสมนึกนะครับเจอกับเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับราชันเจอกับเพชรมาลัยนะครับคู่นี้ชกกัน116นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าราชันนะครับ ราชัน สอสมนึกนะครับน้องชายของเจ้าอภิวัฒน์นะครับส่วนช่วงที่2นะครับซูเปอร์ทีมสิทธิพนมทองนะครับเจอกับต่อเงินสจารุณีนะครับซูเปอร์ทีมเจอกับต่อเงินนะครับคู่นี้ชกกันพิกัด115นะครับคู่นี้ชอบไปที่ซูเปอร์ทีมนะครับ ซูเปอร์ทีมสิทธิพนมทองนะครับและก็คู่ที่6นะครับคู่ที่2ช่วงที่2เจ้า สบายสบายศิษย์แก้วประพลนะครับเจอกับ กล้วยพันล้านสธนวัฒน์นะครับเจ้าสบายสบายเจอกับกล้วยพันล้านนะครับคู่นี้ชอบไปที่สบายสบายนะครับสบายสบายศิษย์แก้วประพลนะครับและก็คู่ที่3นะครับช้างดำเสียโอเลสตึกนะครับวันนี้เจอกับเพชรโกยชัยศิษย์พนมทองนะครับช้างดำเจอกับเพชรโกยชัยคู่นี้เวทใหญ่เลยนะครับ145 ปอนด์นะครับคู่นี้ชอบไปที่ช้างดำนะครับช้างดำเสียโอเลสตึกนะครับและก็คู่เอกนะครับเป็นการเจอกันของดาวพระศุกร์ศิษย์มนชัยนะครับเจอกับโอเล่อึ่งอุบลนะครับดาวพระศุกร์เจอกับโอเล่นะครับ129 ต่อ 130นะครับดาวพระศุกร์ต่อน้ำหนักให้1ปอนด์นะครับคู่นี้ชอบไปที่ดาวพระศุกร์นะครับดาวพระศุกร์ศิษย์มนชัยนะครับมวยชอบของผมนะครับช่วงแรกนะครับก็ชอบไปที่เจ้าเพชรชลธารนะครับเพชรชลธารออุดอุดรนะครับและก็คู่เอกนะครับชอบไปที่เจ้าราชันนะครับราชันสอสมนึกน้องชายของเจ้าอภิวัฒน์นะครับมวยจากหนองคายแล้วก็ช่วงที่2นะครับ ชอบไปที่ดาวพระศุกร์สิทธิ์มนชัยนะครับคู่เอกชอบไปที่ดาวพระศุกร์สิทธิ์มนชัยครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับรายการศึกเพชรยินดีที่เวทีราชดำเนินนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ